ได้ฟังเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมาเรื่องหนึ่งค่ะ คือเกิดพายุหมุนขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยความเร็วลมถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงและพ่อครัวชาวเม็กซิกันคนหนึ่งติดพายุอยู่ในครัวออกไปไม่ได้และพอวันถัดมามีคนพบเขาถูกเจาะทะลุเป็นรูโดยเส้นสปาเกตตี้ที่ยังไม่ได้ต้มค่ะก็เหมือนที่บอกไปฉันไม่เชื่อเรื่องที่ว่านี้แต่คุณบอนนิ่งบอกว่าเขาได้ทดลองหาความจริงมาแล้วค่ะ
มันเป็นเรื่องของลมที่พัดแรงนะครับซึ่งนักวิชาการเห็นว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องน่าสนใจที่น่าค้นหาสาเหตุให้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้วจะเอาเส้นสปาเกตตี้มาดัดแปลงให้เป็นอาวุธที่ใช้ยิงได้จริงหรือไม่และด้วยเครื่องยิงเส้นสปาเกตตี้อันนี้ซึ่งประกอบด้วยลูกล้อยางและเครื่องดัดที่ถูกดัดแปลงมาแล้วเราจะเอาเส้นสปาเกตตี้ที่มีวางขายทั่วไปมาทำให้ได้ความเร็วสูงขึ้นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ตรงโน้นก็คือเนื้อสเต็กอันอ่อนนุ่มที่แขวนไว้เป็นเป้ายิงครับมีการแจ้งให้ผู้ดูแลสัตว์รู้แล้วว่าหลังการทดลองนี้เนื้อชิ้นนี้คงจะไม่ไปจบลงในถังขยะแน่แต่คงจะเอ่อคงเดากันได้นะฮะ กลับมาที่คำถามของเราครับ เส้นสปาเกตตี้ที่มีความเร็วสูงขนาดนี้จะยิงถูกชิ้นเนื้อบ้างไหมหรือระหว่างที่มันเคลื่อนอยู่ในอากาศมันจะหักเป็นชิ้นๆซะก่อนเพราะว่าพวกมันเปราะบางมากซะด้วยแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่สเต็กชิ้นนี้จะถูกยิงกระทบแต่ว่าเส้นสปาเกตตี้คงจะหักกระจายหมดและมันก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันครับที่ในอนาคตก่อนซื้อเส้นพาสต้าทุกชนิดจะต้องมีใบอนุญาตพกพาอาวุธมาแสดงให้ดูซะก่อนเพราะว่าเส้นสปาเกตตี้มันจะเจาะเข้าไปในชิ้นเนื้อได้จริงๆผมอยากจะได้คำตอบแล้วแล้วนะครับคุณเอริชมัน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายิงเส้นสปาเกตตี้ไปยังสเต็กชิ้นดังกล่าวด้วยความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงข้อหนึ่งมันจะหักขณะที่เคลื่อนที่ในอากาศข้อที่สองกระเด็นกลับออกมาหรือข้อที่สามจะทิ่มคาอยู่ที่เนื้อสเต็กคริสติเนอร์คุณเป็นแม่บ้านคุณทำอาหารเก่งตอบได้แน่เลย
ค่ะ แต่ฉันยังไม่เคยเอาสปาเกตตี้มาใช้ยิงเลยนะคะ โอ้ โอ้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 
ฮะ
ฉันคิดว่าเราคงจะใช้มันทิ่มตัวเองได้
อือฮึ
แล้วก็ไม่ควรเอาไปทิ่มตาด้วย และฉันขอเลือกเอ่อ ข้อสามเพราะว่ามันคงจะดูดีทีเดียวถ้ามันทิ่มคาอยู่ในเนื้อชิ้นนั้นนะคะ
คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นถ้างั้นเลือกข้อสามไว้ให้คุณนะคะลูอัน
ค่ะ
มันยากนะจริงไหม
ครับผมคิดว่ามันคงจะ คงจะหักระหว่างบิน
เหรอคะ
ครับ
โอเค ดีแหละคุณคิดว่าคำตอบข้อหนึ่งถูกเราจะเลือกข้อนี้ให้ค่ะและตอนนี้คงต้องขอร้องให้คุณบนนิ่งลองยิงเส้นสปาเกตตี้ไปยังสเต็กชิ้นที่ไม่มีทางปกป้องตัวเองได้ชิ้นนั้นหน่อยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงคะคุณบนนิ่ง
จะทำทันทีเลยครับคุณเอริชมัน ผมจะลองยิงเส้นสปาเกตตี้ไปที่ชิ้นสเต็กที่แขวนอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยวก็เปิดเครื่องกันเลย อืม
มันปากคาอยู่ มันปากคาอยู่จริงๆด้วย โอ้
ครับ ทุกท่านต่างพากันรู้สึกพิศวงเราลองมาดูชิ้นเนื้อชิ้นนี้กันอีกครั้งดีกว่านะครับอ่าฮะ เห็นชัดๆเลยว่าเส้นสปาเกตตี้มันปักคาอยู่ในเนื้อจริงๆนะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสามยินดีด้วยนะครับคุณนอยบาวเออร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไปได้อย่างไรครับที่เส้นสปาเกตตี้ซึ่งทำจากคาร์โบไฮเดรตที่เปราะนี้จะสามารถทะลุชิ้นสเต็กที่แน่นขนาดนั้นเข้าไปได้ตามธรรมดาแล้วเส้นสปาเกตตี้ที่ยังไม่ถูกต้มจะทำงานเหมือนเข็มที่ไปปะทะกับเป้าด้วยพลังรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นจากเครื่องยิงเส้น ถ้าใช้แผ่นลาซานญ่าที่แผ่กว้างกว่าคงไม่มีแรงกดเท่านี้หรือว่าเส้นมักกะโรนีฟาฟอเลอร์หรือว่าริกาโตนี่หรือว่าเส้นชนิดอื่นๆหรือเส้นสเปซเลอร์รวมถึงกรอกชี่เรานึกถึงเรื่องพ่อครัวชาวเม็กซิกันคนนั้นกันครับมันน่าจะเป็นเรื่องจริงได้ซึ่งบาดแผลที่เกิดขึ้นจากเส้นสปาเกตตี้ทำให้เกือบถึงตายได้เลยครับถ้าเส้นมันวิ่งทะลุผ่านดวงตาเข้าไปยังสมองได้และที่อันตรายยิ่งกว่าก็คงจะเป็นว่าเมื่อพวกเขาเลือกอาหารที่จะกินกับเส้นสปาเกตตี้เช่นเลือกปลาดาบเป็นต้นนะครับคุณเอริชมันครับ